ไอเดีย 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 สวัสดีค่ะ พวกเราจากโครงการไอเดีย โครงการไอเดียแลกล้านนะคะ ก็เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ให้มีโอกาสได้นำเสนอ idea ของตัวเองที่คิดว่าเป็น idea ที่เจ๋ง ถ้า idea ของใครเข้าตากรรมการก็รับไปเลยค่ะ วงเงินสนับสนุนเพื่อพัฒนา idea หนึ่งล้านบาท แปลกใหม่ใช้ idea ของเราทำอะไรพัฒนานี้
ใส่แอปพลิเคชันลงไปเลือกเมนู
ทำเป็นแอปพลิเคชันนะคะ สามารถเลือกอาหารในบัตรอาหารได้
ปากกาพันใบจาก
ปากกาพันใบจากพิเศษจากปากกาอื่นๆยังไงคะ
ใส่ไข่
ปากกาใส่ไข่นะคะ
ก็เอาอีร่มเนี้ยมาวางแล้วก็เป็นผ้าคลุมโต๊ะ
เอาร่มมาทำเป็นผ้าคลุมโต๊ะนะคะ
เอาเอาเป็นฝาชีคลุม
เอาร่มนะคะมาทำเป็นฝาชีคลุมข้าวแล้วโต๊ะเหรอคะโต๊ะเป็นอะไรได้คะ
กับข้าว
อ๋อเป็นโต๊ะวางกับข้าวนะคะ ที่มีร่มเป็นฝาชีอ๋อเป็น idea ที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อนเลยค่ะ